ภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยได้กล่าวคำถวายพร้อมกัน พร้อมทั้งได้ทอดผ้าป่าเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมดี และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะประธานนำกล่าวและสาธุชนทุกท่าน จะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระเอกชัยกันตะปัญโยก็ได้เมตตาให้โอวาทว่า ในยุคพุทธกาลของเรานี้ เมื่อเริ่มมีการอุปสมบทพระภิกษุ ไม่นานนักพระภิกษุก็เริ่มแสวงหาผ้าเพื่อมาซ่อมแซมหรือเปลี่ยนจีวรเก่า ในเวลานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตให้แสวงหาผ้าโดยวิธีการบังสุกุลเท่านั้น การได้ผ้าสักชิ้นจึงมีความยากลำบากมาก ต่อมามีเทพธิดาปรารถนาจะถวายผ้าอย่างดีแด่พระอนุรุทธะ จึงเอาผ้าไปซ่อนในกองหยากเยื่อ แต่ก็ไม่ยากนักที่พระอนุรุทธะจะได้เห็นผ้าได้ ต่อจากนั้นจึงมีการเอาผ้าไปวางไว้เพื่อให้พระภิกษุหาผ้าได้ง่ายขึ้น แต่การแสวงหาผ้าก็ยังลำบากอยู่ ต่อมาหมอชีวกะโกมารภัจได้ขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ขอให้คนทั่วไปสามารถถวายผ้าป่าหรือผ้าบังสุกุล โดยวิธีการทอดผ้าป่าอย่างที่เราปฏิบัติกันอย่างในปัจจุบันนี้ ทำให้พระภิกษุสามเณรมีผ้าใช้อย่างไม่ลำบากเลย จากนั้นทุกท่านได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ก่อนที่จะได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ